ควงยังไงควงยังไงไม่ได้ โอ้ งงไปหมดคุณผู้ชมสวัสดีครับผมนิวหนวดเองนะฮะกับสดๆบทไม่มีครับผมวันนี้มาพร้อมคทาสิงห์นี่กำลังฝึกควงอยู่คุณผู้ชม ควงยังไงก็ควงไม่เท่เท่ากับพี่ตั๊กนภัสกรและก็แบงค์อาทิตย์เลยอ่ะงงมากจริงๆนะครับผมแต่บอกเลยว่าเบื้องหลังความสนุกของกองเนี้ยคึกคักมากจริงๆนะครับผมจะสนุกขนาดไหนตามไปชมเลยครับ เรื่องนี้เนี่ยแบงค์บู๊เต็มตัวเรื่องแรกก่อนจะเล่นตัดสินใจนานไหมพอเขายื่นบทมาให้
ใช่ ไม่ไม่ผมอยากบู๊ของพี่เวอร์อยากลองดูสักครั้งหนึ่งนะถ้าจะเล่นบู๊ทีครั้งหนึ่งนะ
พอได้มาลองไอ้สักครั้งหนึ่งเนี่ยครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยเป็นยังไงเป็นยังไงบ้าง
ครั้งหนึ่งเนี่ย โคตรมันเลยฮะ
เออ
คือก็ด้วยด้วยด้วยฉากของพี่เวอร์นะครับผมก็เรียกว่าเขามีการดีไซน์คิวบูที่ไม่เหมือนที่อื่นๆเราได้เห็นมาก็มองว่าผมดูบูเก่งมากดูแบบเฮ้ยแบงค์บูเก่งเฮ้ยแบงค์อะไรเงี้ยผมพูดตรงๆว่าแบบผมให้เครดิตตัวเองแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือทีมงานการตัดต่อการวางท่าอะไรพวกเนี้ยคือต้องขอบคุณทางพี่เวอร์ที่ทำให้ออกมาดูดีครับผม
โอ้โหทีมงานโอ้โหแล้วนะ
อ๋อ
ให้เครดิตตัวเองสามสิบทีมงานบอกว่า ควรจะให้สักสิบเปอร์เซ็นต์พอ
ไม่ ผมบอกเลยนะ
ล้อเล่นล้อเล่น
ไอ ไอใจตอนแรกที่เล่นค่ายพี่เวอร์อยากยิงปืนเยอะๆเว้ยพอรู้ว่าสต็อกเขาการยิงระเบิดมันเยอะใช่ไหม
อ๋อ บูปืน เออเขาไม่ห่วงเขา
ใช่ใช่
แต่ในในเรื่องเขาดันเขียนยันเกาะเพชรมาให้ไง
ดันเขียนว่าอะไรรู้ไหมเขาบอกว่าไอ้พระเอกคนนี้มันเกิดการยิงไม่เข้าทั้งเรื่องเขาไม่ให้ผมได้แตะปืนไม่แทบไม่ให้ผมได้ยิงปืน
อ่า
อ๋อ
เลย
อยากให้เล่าถึงฉากที่วิ่งขึ้นรถบรรทุกหน่อย
วิ่งขึ้นรถบรรทุก
ฉากนั้นเป็นไงอ่ะ
ตอนนั้นผมกำลังคิดกันเฮ้ยจริงๆต้องขอบคุณเขานะฉากวิ่งขึ้นรถบรรทุกอ่ะ
เขาคือใครขอบคุณใคร
คนที่ออกแบบคิวบูอ่ะ
อ๋อ
คือมันมีหลายอย่างที่มันดูแบบเฮ้ยเราไม่มีทางรู้ได้เลยนะเขาสอนให้ผมรู้สึกกระแทกกับต้นไม้ก่อนแล้วก็พุ่งไป
ติ หรอเพราะอะไรอ่ะเพราะเราต้องเอา
มันจะดูมีพลังมากขึ้น
อ๋อเหมือนกับเป็นแรงดันตึงๆ
ตอนแรกผมก็ตอนแรกผมก็นึกว่าแบบ เฮ้ยมันขนาดนั้นเลยวะผมก็แบบดูเขาให้ผมดูเลยนะผมก็สงสัย วิ่งไปธรรมดากับ กระแทกก็วิ่งมันดูเท่ต่างกันเยอะเลย
มันดูมีพลังมากกว่า
เลยไม่เลยบอกว่าอยากขอบคุณทางสตันท์แล้วก็คนที่ออกแบบอะไรอย่างเงี้ย
อยากให้พี่เก่งเมาส์แชปกับแบงค์หน่อยพี่
อุ้ยผมไม่ค่อยมีนะผมไม่ค่อยมีใช่ไหมพี่
เมาเหรอ โอ้โห
คู่นี้เป็นไงอ่ะปวดหัวไหมปวดหัวไหมแบงค์แบงค์เป็นไงเวลาอยู่ในกองถ่ายเออการทำงานกับแบงค์
โอ้โหให้ การทำงานกับแบงค์เป็นไงครับอ่า แบงก์ก็ รูปหล่อนะครับแล้วก็อ่ะก็
โอ้ สู้พี่เก่งไม่ได้หรอกจริง
ไม่ก็อย่างน้อยก็อ่าเขาเป็นพระเอกในเรื่องใช่ไหมเขาก็
เออ
ก็ต้องเป็นผู้นำพวกเราเวลามาเราทำงานอย่างเงี้ย
แล้วแล้วนำไหมครับนำไหมฮะ
นำนำนำ
นำนำบทนำไปไหนแบบ
นำโดนด่า นำยองดิ่งพวกเราถีบถีบถีบไปนำไปข้างหน้าก่อน ช่วยกันช่วยกันนะครับ
เออเอาช่วยกันนะ
เราก็ใช่ไหมแต่แชปก็เหมือนกันใช่ไหมครับ เราก็ต้องอย่างพวกพี่เนี่ยมาเล่นเนี่ยมันก็อ่ะเสริมให้พระเอกดี ให้พระเอกเก่ง ให้พระเอก ดู
ก็เป็น
เจ๋งใช่ไหมใช้ได้ใช้ได้ครับ
ใช้ได้ครับใช้ได้ไหม
ว่าที่ลูกเขยคนนี้โอเคใช่ไหมครับ
ในเรื่องใช่ไหมครับ
ในเรื่องสิพี่เก่งพี่เก่งไม่รู้อะไรมาเนี่ย เอาแล้ว ผักอีกแล้วว่า
โอเคมากโอเคมากผ่านครับผ่าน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 
เออผ่านนะ ขอบคุณพี่เก่งนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
อะไรนะครับ อ๋อเหรอครับ อ๋อโอเคโอเคได้ครับคุณผู้ชมครับพี่คทาสิงห์นะฮะเขาบอกว่าละครคทาสิงห์เนี่ยสะกดให้ถูกต้องด้วยนะฮะใครจะแฮชแท็กในโลกโซเชียลเนี่ยสะกดด้วยทอทหารเท่านั้นนะครับส่วนตอนนี้นิวหนวดต้องลาไปแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ